كل يوم بنموت 100,000 موتة، كل يوم بموت من عندنا تقريبا من 100 ل 150 شخص بموت. تجويع غير التجويع اللي بيصير فينا يعني.
ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแสดงความหวาดกลัว ความหงุดหงิด และความเหนื่อยล้าอย่าง ยิ่ง
A, assure our security, remove Hamas there,
หลังเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล ประกาศว่า
enable the population to be free of Gaza,
เขาต้องการให้กองทัพอิสราเอล เข้าควบคุม
and to pass it to civilian governance.
พื้นที่ฉนวนกาซาทั้งหมด
That is not.
ผู้ลี้ภัยจากอัลชูจาอียาซึ่งต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์มากกว่า 5 เดือน บอกว่าชีวิตเพิ่งเริ่มเข้าสู่ภาวะที่พอจะปรับตัวได้ไม่นาน เนทันยาฮูก็ประกาศเช่นนี้อีก อิสราเอลไม่ได้สังหารแค่ฮามาส แต่อิสราเอลกำลังสังหารพลเรือนเด็กและผู้หญิง ขณะที่ชาวปาเลสไตน์อีกจำนวนมากต่างบอกว่า ตอนนี้ของใช้จำเป็นแทบไม่เหลือติดตัวแล้ว ไม่มีแม้กระทั่งปัจจัยในการเอาชีวิตรอด ไม่มีสัญญาณของชีวิตที่เหลืออยู่ จึงภาวนาให้การตัดสินใจนี้ไม่เกิดขึ้นจริง และให้สามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้
صادم، مع انه إحنا زي ما قلت لك إحنا في واقع احتلال من الجو ومن الأرض ومن البحر، لكن بالنسبة لنا إحنا قلنا يعني بدات الحياة تمشي، بدات ها شوي نستقر في اماكننا لنا 5 6 شهور في خيام، في معاناة، في موت، لكن برضه متشبسين في الحياة، متشبسين في الحياة. إحنا شعب، يعني شعب إيش أقول لك؟ شعب مسالم لابعد الحدود. إسرائيل بتقتلش في حماس، إسرائيل بتقتل في المدنيين، في الأطفال، في النساء.
เสียงสะท้อนเหล่านี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเนทันยาฮูให้สัมภาษณ์ว่าอิสราเอลตั้งใจจะยึดครองฉนวนกาซาทั้งหมดด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง แต่ยืนยันว่าอิสราเอลไม่มีแผนปกครองกาซาระยะยาว พร้อมระบุว่าเป้าหมายสุดท้ายคือการส่งมอบการควบคุมให้กองกำลังอาหรับ แม้จะยังไม่มีรายละเอียดใดๆ การเข้ายึดครองเช่นนี้จะถือว่าเป็นการย้อนกลับนโยบายถอนตัวออกจากฉนวนกาซาเมื่อปี 2005 ซึ่งอิสราเอลเคยอพยพพลเรือนและทหารออกไป แต่ยังคงควบคุมชายแดน น่านฟ้า และสาธารณูปโภคอยู่ ขณะที่ฝ่ายการเมืองขวาจัดมองว่าการถอนตัวครั้งนั้นเป็นเหตุให้กลุ่มติดอาวุธฮามาสขึ้นสู่อำนาจจากการเลือกตั้งในปี 2006 และตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเนทันยาฮูหมายถึงการยึดครองยาวนาน หรือเป็นปฏิบัติการระยะสั้นเพื่อโค่นฮามาสและช่วยเหลือตัวประกันชาวอิสราเอล ล่าสุดคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของอิสราเอลอนุมัติข้อเสนอของเนทันยาฮูที่จะยึดครองกาซาทั้งหมด การอนุมัติแผนดังกล่าวถือเป็นการยกระดับความรุนแรงครั้งใหญ่ในดินแดนปาเลสไตน์ที่กำลังเผชิญกับสงครามอิสราเอลในขณะนี้ แต่ตอนนี้สำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็ยังไม่ได้ยืนยันแผนดังกล่าวต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการ
And you were in the Gaza Strip today. You met Palestinians.